สวัสดีครับ ก่อนจะเริ่มเรียนกันนะครับ ครูอยากจะให้นักเรียนลองหาผลบวกของอนุกรมนี้ภายในเวลา สอง นาที จะใช้วิธีใดก็ได้ แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าโจทย์ข้อนี้เนี่ยเป็นโจทย์เดียวกันกับที่เด็กชายชาวเยอรมันคนหนึ่งทำได้ภายในเวลาไม่กี่นาที แต่เด็กชายคนนี้มีชีวิตอยู่เมื่อ สองร้อยสี่สิบ กว่าปีที่แล้ว ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ เรามาดูกันนะครับว่าเมื่อ สองร้อยสี่สิบ กว่าปีที่แล้ว เด็กชายคนนี้มีวิธีการแก้โจทย์ข้อนี้อย่างไร จากโจทย์จะเห็นว่าแต่ละพจน์มีค่าเพิ่มขึ้นเท่าๆกัน ซึ่งในสมัยนี้เราก็จะเรียกว่าลำดับเลขคณิต ถูกไหมครับ เด็กชายคนนี้ใช้วิธีการจับคู่ระหว่างตัวแรกกับตัวสุดท้าย ไล่จับคู่กันไปเรื่อยๆ จากนอกเข้าใน จะได้เป็นแบบนี้ จากจำนวนตั้งแต่ หนึ่งถึงหนึ่งร้อย ที่มีค่าเพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง ก็จะมีทั้งหมด หนึ่งร้อย ตัวนำมาจับคู่กันได้ คิดเป็น หนึ่งร้อย ส่วนด้วยสอง มีค่าเท่ากับ ห้าสิบ คู่ ซึ่งผลบวกของแต่ละคู่นั้นจะมีค่าเท่ากัน คิดเป็นคู่ละ หนึ่งร้อยหนึ่ง สรุปนะครับ อนุกรมในข้อนี้จับคู่กันได้ทั้งหมด ห้าสิบ คู่ ซึ่งแต่ละคู่มีค่าเท่ากันคือคู่ละ หนึ่งร้อยหนึ่ง นั่นหมายความว่าผลบวกของอนุกรมข้อนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ ห้าสิบ คูณ หนึ่งร้อยหนึ่ง หรือก็คือ ห้าพันห้าสิบ นั่นเอง ตรงนี้นี่แหละครับ คือคอนเซปต์ของเรื่องอนุกรมเลขคณิต และเด็กชายคนนั้นก็มีชื่อว่า คาร์ล ฟรีดริช เกาส์ หรือฉายาของเขาก็คือเจ้าชายคณิตศาสตร์นั่นเอง หลังจากเราเข้าใจคอนเซปต์ของเรื่องอนุกรมเลขคณิตแล้วนะครับ ว่ามันคือผลคูณระหว่างจำนวนคู่ที่จับได้ กับผลบวกระหว่างพจน์แรกกับพจน์สุดท้าย ต่อไปนะครับ เราจะมาดูนิยามของอนุกรมเลขคณิตกัน จากบทนิยาม อนุกรมที่ได้จากลำดับเลขคณิต เรียกว่าอนุกรมเลขคณิต หมายความว่าเมื่อเรานำลำดับเลขคณิตมาบวกกัน สิ่งที่เกิดขึ้นก็จะกลายเป็นอนุกรมเลขคณิต และผลต่างร่วมของลำดับเลขคณิตก็จะกลายเป็นผลต่างร่วมของอนุกรมเลขคณิตด้วย จากบทนิยามของอนุกรมเลขคณิตนะครับ จะเห็นได้ว่ามีการกล่าวถึงลำดับเลขคณิตและผลต่างร่วม ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาทบทวนสูตรของผลต่างร่วมกัน ผลต่างร่วมใช้สัญลักษณ์เป็นตัว D มีค่าเท่ากับพจน์หลังลบด้วยพจน์หน้าที่อยู่ติดกัน และสำหรับพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิต เราจะเขียนแทนด้วย เอ เอ็น มีสูตรดังนี้ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกวงเล็บ n ลบหนึ่ง คูณ d ต่อไปนะครับ เราจะมาหาสูตรของอนุกรมเลขคณิตกัน ซึ่งถ้าใครไม่ถนัดการพิสูจน์นะครับ ก็ลองดูสักรอบสองรอบก่อน ถ้าเกิดยังไม่เข้าใจก็ข้ามไปจำตัวสูตรเลยก็ได้ครับ ไม่เป็นไร ก่อนอื่นนะครับ เราจะกำหนดให้อนุกรมเลขคณิตเนี่ยเขียนแทนด้วย เอส เอ็น ซึ่ง เอส เอ็น เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม บวก จุดๆๆนะครับ ไปเรื่อยๆ จนถึงพจน์สุดท้ายก็คือ เอ เอ็น จากนั้นนะครับ เราจะเปลี่ยนแต่ละพจน์เนี่ยให้มันอยู่ในรูปของพจน์ทั่วไป ก็จะได้เป็น เอ หนึ่ง บวก เอ หนึ่ง บวก d ตรงนี้มาจาก เอ สอง นะครับ บวก เอ หนึ่ง บวก สอง ดี ตรงนี้มาจาก เอ สาม นะครับ บวก จุดๆๆ บวก เอ หนึ่ง บวก วงเล็บ n ลบหนึ่ง คูณ d จากบรรทัดนี้นะครับ เราก็จะกำหนดให้ เอส เอ็น เป็นสมการที่หนึ่ง จากคอนเซปต์ของลำดับเลขคณิตนะครับ เมื่อบวก d เพิ่มเข้าไปเรื่อยๆ จากพจน์ที่หนึ่งก็จะสามารถเปลี่ยนเป็นพจน์ที่ n ได้ เช่นเดียวกัน เมื่อลบ d เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากพจน์ที่ n ก็จะเปลี่ยนกลับเป็นพจน์ที่หนึ่งได้เช่นเดียวกัน ซึ่งเราจะเขียนได้ดังนี้ครับ โดยเราจะเริ่มเขียนจากพจน์มากไปพจน์น้อยนะครับ โดยเริ่มต้นที่ เอ เอ็น ก่อน ก็จะได้เป็น เอ เอ็น บวก วงเล็บ เอ เอ็น ลบ d บวก วงเล็บ เอ เอ็น ลบ สอง ดี ก็จะเป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จะลบ d เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะกลายเป็น เอ เอ็น ลบ วงเล็บ n ลบหนึ่ง คูณ d ซึ่งผลสุดท้ายนะครับ ก็จะเกิดจากการย้าย n ลบหนึ่ง คูณ d ไปลบนะครับ เราก็จะให้ เอส เอ็น ในบรรทัดนี้นะครับ เป็นสมการที่สอง จากนั้นนะครับ เราก็จะเอาสมการที่หนึ่งกับสมการที่สองมาบวกกัน จะได้เป็น สอง เอส เอ็น เท่ากับ มาดูคู่แรกนะครับ ก็จะกลายเป็น เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น ต่อมานะครับ คู่ที่สองนะครับ จะสังเกตว่าลบ d บวก d ตัดทอนกันได้นะครับ คู่ที่สาม บวก สอง ดี ลบ สอง ดี ตัดทอนกันได้นะครับ แล้วมันก็จะเป็นเช่นนี้นะครับ ไปเรื่อยๆ จนถึงตัวสุดท้ายก็คือ บวก n ลบหนึ่ง คูณ d กับลบ n ลบหนึ่ง คูณ d ก็จะตัดกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละคู่นะครับ สิ่งที่เหลืออยู่ก็คือจะได้เป็น เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น เหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งจำนวนของพจน์ที่หนึ่งบวกพจน์ที่ n ก็จะมีทั้งหมด n ตัวนะครับ ตามจำนวนพจน์ที่เรากำหนดให้ตั้งแต่พจน์แรกจนถึงพจน์ที่ n ดังนั้นเราก็สามารถนำมาเขียนใหม่ได้ ก็จะเป็น สอง เอส เอ็น เท่ากับ n คูณ เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น จากนั้นนะครับนำสองไปหารนะครับ ก็จะได้เป็น เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสอง คูณ เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น และนี่คือสูตรอนุกรมเลขคณิตนะครับ และนี่ก็คือสูตรทั้งหมดของเรื่องลำดับเลขคณิตและอนุกรมเลขคณิตนะครับ แต่สำหรับสูตรอนุกรมเลขคณิตนั้น เราสามารถเปลี่ยน เอ เอ็น ให้อยู่ในรูปพจน์ทั่วไปได้นะครับ ซึ่งมันก็คือ เอ หนึ่ง บวก วงเล็บ n ลบหนึ่ง คูณ d จะสังเกตว่าเราสามารถนำ เอ หนึ่ง ตัวหน้าบวกกับ เอ หนึ่ง ตัวหลังได้นะครับ ซึ่งมันก็จะเกิดเป็นสูตรอีกรูปแบบหนึ่ง ก็คือ เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสอง คูณในวงเล็บ สอง เอ หนึ่ง บวก ในวงเล็บ n ลบหนึ่ง คูณ d มาลองทำโจทย์ดูสัก สองสาม ข้อนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่ง ให้นักเรียนลองอ่านโจทย์และทำความเข้าใจเบื้องต้นดูก่อนนะครับ จากโจทย์นะครับ เขาบอกว่าจงหาผลบวก ยี่สิบ พจน์แรกของอนุกรมเลขคณิต จากโจทย์นะครับให้ข้อมูลมาสองส่วนนะครับ ก็คือผลบวก ยี่สิบ พจน์แรก แล้วก็บอกว่าอนุกรมนี้เป็นอนุกรมเลขคณิต ในส่วนไฮไลท์สีเขียวสำคัญมากครับ เพราะนักเรียนจะเห็นว่าอนุกรมที่โจทย์ให้มาเนี่ยจะเป็นตัวเลขที่ประกอบด้วยจำนวนคละแล้วก็จำนวนเต็มนะครับ ซึ่งตามปกติแล้วนะครับ เราต้องทำการจัดรูปเพื่อตรวจสอบกันว่าอนุกรมนั้นเป็นอนุกรมประเภทอะไร แต่สำหรับข้อนี้นะครับ โจทย์ให้มาแล้วว่าเป็นอนุกรมเลขคณิต แปลว่าโจทย์ข้อนี้ไม่จำเป็นต้องทำการตรวจสอบนะครับ ต่อไปนะครับ จากข้อมูลในไฮไลท์สีฟ้า ผลบวก ยี่สิบ พจน์แรก ยี่สิบ พจน์แรก แปลว่าโจทย์กำหนดให้ n มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ ต่อไปครับ พจน์แรกนะครับ โจทย์กำหนดให้ เอ หนึ่ง มีค่าเท่ากับ สาม เศษหนึ่งส่วนสอง ให้เราเปลี่ยนเป็นเศษเกินนะครับ ก็จะได้เป็น สาม คูณสอง เป็น หก บวก หนึ่ง จะได้เป็น เจ็ด ส่วนสอง ต่อไปครับ สำหรับโจทย์ข้อนี้ เนื่องจากว่าเราไม่รู้พจน์สุดท้าย ดังนั้นเราจะต้องใช้ค่า d นะครับ เพื่อใช้สูตรอนุกรมเลขคณิตสูตรที่สองนะครับ เราหาค่า d นะครับ โดยค่า d จะมีค่าเท่ากับพจน์หลังลบพจน์หน้าที่อยู่ติดกัน ก็จะได้เป็นพจน์หลังนะครับ เราเลือกเป็น สี่ เศษหนึ่งส่วนสี่นะครับ ก็คือ สิบเจ็ด ส่วนสี่ ลบด้วย เจ็ด ส่วนสอง นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ ตรงนี้นะครับ เราคูณสองเข้าไปทั้งเศษและส่วน ผลลัพธ์จากการลบนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ สามส่วนสี่ เมื่อข้อมูลครบแล้วนะครับ เราก็จะนำไปแทนในสูตรอนุกรมเลขคณิตสูตรสอง จากสูตร เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสอง คูณ สอง เอ หนึ่ง บวก วงเล็บ n ลบหนึ่ง คูณ d อย่างที่บอกไปนะครับ เราใช้สูตรนี้เพราะว่าเราไม่รู้พจน์สุดท้าย แทนค่าเข้าไปนะครับ ก็จะได้เป็น s ยี่สิบ เท่ากับ ยี่สิบ ส่วนสอง คูณ สอง คูณ เจ็ด ส่วนสอง บวก ในวงเล็บ ยี่สิบ ลบหนึ่ง คูณ สาม ส่วนสี่ ปิดวงเล็บ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คิดเลขนะครับ ตรงนี้เป็นเศษส่วนนะครับ ก็ระวังนิดนึงนะครับ อย่าให้คิดผิดนะครับ เท่ากับนะครับ ยี่สิบ ส่วนสอง ตัดกันเหลือ สิบ นะครับ ในวงเล็บนะครับ สอง ตัดสอง เหลือ เจ็ด บวก ในวงเล็บ ยี่สิบ ลบหนึ่ง เหลือ สิบเก้า สิบเก้า คูณ สาม ส่วนสี่ จะได้เป็น ห้าสิบเจ็ด ส่วนสี่ นะครับ ในส่วนของการคิดเลขนะครับ บางคนคิดเลขได้ไว หรืออาจจะไปคิดในกระดาษทดอื่นๆนะครับ ก็ไม่จำเป็นจะต้องมาเขียนวิธีทำละเอียดขนาดนี้ก็ได้นะครับ คำตอบสุดท้ายก็จะเท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบห้า ส่วนสอง มาต่อกันที่ข้อที่สองนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็ลองอ่านโจทย์ดูก่อนสักสองรอบ แล้วก็ลองทำความเข้าใจดู ลองเขียนข้อมูลที่โจทย์ให้ดูนะครับ เรามาดูซิว่าเราเข้าใจตรงกันไหม จากโจทย์นะครับ จงหาผลบวก ยี่สิบสอง พจน์แรกของอนุกรมเลขคณิต ประโยคนี้นะครับ คือส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับ เพราะว่าเป็นประโยคที่บอกว่าอนุกรมนี้เป็นอนุกรมเลขคณิต มันทำให้เราสามารถเลือกใช้สูตรได้ถูกต้องนะครับ จากนั้นนะครับ โจทย์บอกข้อมูลมานะครับ ว่าผลต่างร่วมมีค่าเท่ากับ เจ็ด และพจน์ที่ ยี่สิบสอง มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า สิ่งที่โจทย์ต้องการนะครับ ก็คือผลบวก ยี่สิบสอง พจน์แรก จะสังเกตว่าโจทย์ข้อนี้นะครับ กำหนดพจน์สุดท้ายมา ต่อมานะครับ เราจะมาเขียนข้อมูลที่โจทย์ให้นะครับ ว่าเรารู้อะไรบ้าง เริ่มต้นนะครับ ผลบวก ยี่สิบสอง พจน์แรกนะครับ เรารู้ว่า n มีค่าเท่ากับ ยี่สิบสอง ผลต่างร่วมเท่ากับ เจ็ด เรารู้ว่า d มีค่าเท่ากับ เจ็ด พจน์ที่ ยี่สิบสอง เท่ากับ หนึ่งร้อ สี่สิบเก้า เรารู้ว่า เอ ยี่สิบสอง มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า และ เอ ยี่สิบสอง นะครับ ก็เป็น พจน์สุดท้ายนะครับ หรือ เอ เอ็น ด้วย จากข้อมูลที่โจทย์ให้มานะครับ ลองพิจารณาดูว่าเราจะต้องหาอะไรเพิ่มอีกไหม สังเกตไหมครับว่ามันขาดตัวอะไรไป มันขาดพจน์แรกไปใช่ไหมครับ การที่จะหาพจน์แรกได้นั้นนะครับ เราจะต้องใช้สูตรพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิต จากสูตร เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก ในวงเล็บ n ลบหนึ่ง คูณ d จากนั้นก็ใส่ข้อมูลที่รู้ลงไปนะครับ ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง ก็ได้ ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็คูณ เจ็ด ด้านนอกนะครับ ยี่สิบเอ็ด คูณ เจ็ด นะครับ ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นำ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ไปลบ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ก็จะได้ เอ หนึ่ง มีค่าเท่ากับ สอง ต่อไปนะครับ เมื่อได้ข้อมูลครบแล้วนะครับ เราก็จะไปแทนในสูตรอนุกรมเลขคณิตนะครับ สำหรับข้อนี้เราจะใช้เป็นสูตรที่หนึ่งนะครับ เพราะว่าเรารู้พจน์ที่หนึ่งและพจน์สุดท้าย จากสูตร เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสอง คูณ เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น แทนค่าเลยนะครับ จะได้เป็น s ยี่สิบสอง เท่ากับ ยี่สิบสอง ส่วนสอง คูณ สอง บวก หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ตรงนี้นะครับ ก็คิดเลขออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ สิบเอ็ด คูณ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด มีค่าเท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ จากการทำโจทย์ไปแล้วสองข้อนะครับ ก็น่าจะสรุปได้ว่านอกเหนือจากการจำสูตรแล้ว การอ่านและทำความเข้าใจกับโจทย์ก็เป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน เพราะมันจะทำให้เราเลือกใช้สูตรที่เราจำมานั้นได้อย่างถูกต้องนะครับ สุดท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากแบบฝึกหัดนะครับ ไปให้ลองทำดูนะครับ สาม ข้อ ถ้าเกิดใครทำได้นะครับ ก็ลองบอกคำตอบมาที่คอมเมนต์ใต้คลิปดูนะครับ
ดูคลิปจบแล้วถ้าชอบอย่าลืมมากดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ